สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายณัชชาค่ะ แบ่งปันเรื่อง Babylift Operation ปฏิบัติการขนย้ายเด็กกว่า 3,000 ชีวิตที่เวียดนามใต้ ในช่วงสุดท้ายของสงครามเวียดนาม ฝ่ายเวียดนามเหนือซึ่งได้รับการสนับสนุนจากจีน สหภาพโซเวียต และพันธมิตรคอมมิวนิสต์ ได้รุกคืบมาจนเกือบถึงกรุงไซง่อน ซึ่งเป็นที่มั่นของเวียดนามใต้ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา และประเทศที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์อื่น รวมถึงไทยด้วย ประธานาธิบดีเจอรัลด์ Ford ได้มีการสั่งให้นำเด็กกำพร้า แต่บางคนไม่กำพร้า ซึ่งเป็นข้อถกเถียงกันในตอนนั้น ที่เกิดจากทหารชาวอเมริกันไปมีลูกที่เวียดนาม และได้ให้กำเนิดลูกครึ่งขึ้นมา ซึ่งมีมากมายและเด็กทารกอื่นๆ ที่กำพร้าทั้งพ่อและแม่จากสงคราม นำออกไปจากกรุงไซง่อน ซึ่งมีมากกว่า 3,000 คน เรื่องสงครามที่ผ่านมาในอดีตนั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีที่เมืองใดประเทศใด ย่อมนำความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน จากการพลัดพรากจากกันไม่ว่าจะเป็นหรือตาย อย่างเรื่องการขนย้ายเด็กราวๆ 3,000 ชีวิตนั้น ตั้งแต่แบเบาะถึงอายุ 3-4 ขวบขึ้นเครื่องบิน Babylift Operation ที่เกิดขึ้นอย่างชุลมุนวุ่นวาย เป็นเหตุการณ์ที่กล่าวขานกันไปทั่วโลกในช่วงเวลานั้น ซึ่งปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่ 3 เมษายน คริสตศักราช 1975 46 ปีที่แล้ว โดยกองทัพอากาศ สหรัฐอเมริกา โดยเด็กเล็กมากๆ ได้ถูกบรรจุลงในลังหรือกล่อง แล้วคาดเข็มขัดนิรภัย นำบินขึ้นจากสนามบิน ตันซอนนุช ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มิใช่น้อย เมื่อทุกอย่างจวนตัว การตัดสินใจใดๆก็ตามของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น คำนึงถึงชีวิตอันบริสุทธิ์ของเด็กๆเป็นหลัก เมื่อเด็กๆส่วนใหญ่เป็นลูกครึ่งเวียดนามกับทหารสหรัฐที่เข้ามาตั้งฐานทัพ นอกจากนั้นยังมีเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตจากสงคราม รวมถึงเด็กที่ไม่กำพร้าแต่พ่อแม่เอามาฝากไว้ในศูนย์ดูแลเด็ก เมื่อย้อนกลับไปคริสตศักราช 1963 1973 หลังจากสหรัฐอเมริกาสนับสนุนให้ฝ่ายทหารของเวียดนามใต้ทำรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลของโงดินเดียม ซึ่งมีการสังหารโงดินเดียมได้สำเร็จในปีเดียวกัน ทางกองทัพสหรัฐอเมริกาได้ทยอยส่งกำลังทหารทั้ง3เหล่าทัพ และพลเรือนเข้าสู่เวียดนามใต้อย่างจำนวนมโหฬาร จนกระทั่งราวคริสตศักราช 1969 มีกองกำลังทหารจากสหรัฐอเมริกาอยู่ในเวียดนามราว 540,000 คน ส่วนฝ่ายรัสเซียและจีน ซึ่งสนับสนุนเวียดนามเหนือได้ส่งสรรพกำลังต่างๆ ทั้งเครื่องบินรบ เรือรบ รถถัง อาวุธ ปืนใหญ่ รวมทั้งเสบียงอาหาร เตรียมพร้อมรบกับฝ่ายเวียดนามใต้ เช่นกัน ชาวเวียดนามแม้เป็นสายเลือดร่วมชาติเดียวกัน เมื่อถูกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็นเหนือและใต้ จึงต้องมาเข่นฆ่าพี่น้องร่วมชาติเดียวกัน สงครามยืดเยื้อเรื้อรังราว10 ปี ทหารทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ชาวอเมริกันต้องมาจบชีวิตลงให้กับไฟสงครามในภูมิภาคแห่งนี้ ราว 58,000 นาย อเมริกันชนมีการประท้วงเรียกร้องอยู่เนืองๆให้ส่งลูกหลานทหารหนุ่มกลับมาตุภูมิ ยุติสงครามกันเสียที จนกระทั่งปลายปีคริสตศักราช 1969 ประชาชนอเมริกันทนไม่ไหว เกิดการประท้วงใหญ่ครั้งใหญ่ ประชาชนนับแสนคนมารวมตัวกันที่กรุงวอชิงตันดีซี ในที่สุด 15 สิงหาคม คริสตศักราช 1973 ประธานาธิบดีนิกสันชนะการเลือกตั้ง จึงได้ออกคำสั่งให้ทยอยถอนทหารออกจากเวียดนาม ปฏิบัติการ Babylift จึงเริ่มเกิดขึ้น ก่อนกรุงไซง่อนแตก ฝ่ายกองทัพอเมริกาที่หนุนหลังเวียดนามใต้ เห็นว่าสงครามใกล้จะถึงจุดจบ เวียดนามใต้ไม่อาจต้านทานต่อกำลังรบของเวียดนามเหนือที่บุกทะลุทะลวง ตีแตกทุกป้อมค่าย ทุกอย่างจวนตัว เด็กเล็กๆ ผู้บริสุทธิ์ ลูกหลานทหารอเมริกันที่พบรักกับสาวเวียดนาม เด็กกำพร้าบ้าง และไม่กำพร้าบ้าง หากปล่อยไว้ในสถานเลี้ยงเด็กในกรุงไซง่อน ย่อมไม่รู้ชะตากรรมชีวิต ปฏิบัติการขนเด็กขึ้นเครื่อง ครั้งยิ่งใหญ่ ท่ามกลางไฟสงครามจึงเริ่มขึ้น ณ วันที่ 4 เมษายน คริสตศักราช 1975 ปฏิบัติการเริ่มขึ้นโดยใช้เครื่องบิน C-5 ของสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงพยาบาลดูแลเด็ก อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่การทูต ในวันที่ 4 เมษายน คริสตศักราช 1975 มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น ได้เกิดอุบัติเหตุกับเที่ยวบิน C-5 ขนย้ายเด็กลำหนึ่งที่เพิ่งขึ้นจากสนามบินได้ไม่กี่นาที เครื่องบินพยายามลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินตันซอนนุช แต่เครื่องเสียหลักตกกระแทกก่อนถึงสนามบิน 2 ไมล์ ทำให้เด็กเล็ก 78 คนจาก 243 คน และเจ้าหน้าที่ 35 คนเสียชีวิต ในเที่ยวบินนี้ อุบัติเหตุในเที่ยวบินนี้ทำให้เป็นข่าวสลดไปทั่วโลก แต่ปฏิบัติการ Babylift ยังต้องดำเนินต่อไป ปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมในครั้งนี้ได้ขนเด็กกว่า 3,000 ชีวิต โดยใช้เที่ยวบินราว 30 เที่ยวบิน ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 26 เมษายน คริสตศักราช 1975 ใช้งบประมาณราว 2 ล้านเหรียญ โดยใช้เครื่อง C-5A Galaxy และ c141 Star Lifter และความช่วยเหลือจากสายการบินต่างๆ ลองนึกภาพถึงการเคลื่อนย้ายเด็กที่ต้องทำอย่างเร่งด่วน ซึ่งต้องมีขบวนการจัดเด็กลงกล่อง ป้อนนมป้อนน้ำ ลำเลียงขึ้นเครื่อง เพื่อหนีความตายจากกองทัพเวียดนามเหนือ คงจะอลหม่านวุ่นวายไม่น้อย กรุงไซง่อนแตกเมื่อวันที่ 30 เมษายน คริสตศักราช 1975 กองทัพเวียดนามเหนือ ได้บุกมายึดเมืองหลวง ได้จับทหารเวียดนามใต้ และประชาชนยิงสังหารอย่างไร้ความปราณี ผู้บริสุทธิ์ต้องหนีความตายอย่างน่าสงสาร แต่เด็กๆจากปฏิบัติการ Babylift ราว 3,000 คน รอดชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เมื่อเด็กๆไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้ว ต้องไปเข้ารับการดูแลเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นโรคขาดสารอาหาร โรคผิวหนัง หิด เหา เนื่องจากการดูแลตามมีตามเกิดในสถานเลี้ยงเด็กในห้วงสงคราม เด็กราว 2,500 คนได้อยู่ในสหรัฐอเมริกา ได้สัญชาติ เติบโต มีหน้าที่การงาน และสร้างครอบครัวอยู่ในอเมริกา ส่วนเด็กอีกกลุ่มได้รับการอุปการะจากครอบครัว ชาวออสเตรเลีย แคนาดา และบางประเทศในยุโรป เวลาผ่านมาเนิ่นนานราว 46 ปี เป็นที่น่าชื่นใจที่เด็กจากปฏิบัติการ Babylift ในคราวนั้น ได้รอดชีวิตจากเหยื่อสงครามเวียดนามที่เปรียบดังขุมนรก บางคนได้เติบโต มีหน้าที่การงานที่ดี เป็นวิศวกร เป็นแพทย์ มีชีวิตที่ดีสร้างคุณค่าให้สังคม มีข่าวว่าแม่ลูกชาวเวียดนามที่พลัดพรากจากกันนาน 40 กว่าปี จากปฏิบัติการ Babylift ได้ตามหากันจนเจอ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องดีๆที่ฟังแล้ว ทำให้ทุกคนนั้นตื้นใจไปตามๆกัน